สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพูดถึงหลักสูตรที่ สำคัญกับ องค์กรในสมัยปัจจุบันนะครับค่อนข้างมากนะครับ หลักสูตรที่ว่านี้ก็คือหลักสูตรการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจนะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าในปัจจุบันนี้นะครับการดำเนินธุรกิจเนี่ยต้องดำเนินไปด้วยข้อมูลนะครับคำว่าข้อมูลในที่นี้นะครับทุกท่านทราบดีว่าตอนนี้เรามีเทคโนโลยีออนไลน์ในการเก็บข้อมูลพฤติกรรมของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับพฤติกรรมต่างๆโดยการเก็บข้อมูลในการสำรวจต่างๆนะครับทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือธุรกิจเนี่ยจะเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นประโยชน์ ต่อธุรกิจของท่านได้อย่างไรนะครับ เราหลุดพ้นจากสมัยเดิมๆที่เราใช้ สัญชาตญาณใช้ประสบการณ์ในสิ่งที่ เป็นประสบการณ์โดยส่วนใหญ่มาบริหารจัดการแต่ในปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่สนับสนุนการตัดสินใจและประสบการณ์ของท่านได้นั่นก็คือข้อมูลหรือเรียกว่า Data นั่นเองนะครับเครื่องมือมีมากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ Spreadsheet นะครับเครื่องมือ AI ที่ช่วยเก็บข้อมูลคัดกรองข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าเครื่องมือนะครับ นั่นก็คือการจับประเด็น ว่าจะเอาข้อมูลรูปแบบไหน มากลั่นกรองให้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ครับ ตอนนี้ข้อมูลมีมากมายจนเราเลือกใช้ไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับในปัจจุบันนี้นะครับข้อมูลมีมากมายนะครับ เทคโนโลยีที่ช่วยในการเก็บข้อมูลก็มีมากมายจนแทบไม่ใช่ปัญหาสำหรับแต่ละองค์กรที่เราจะนำข้อมูลจากแหล่งต่างๆมาใช้แต่สิ่งที่สำคัญ กว่าเครื่องมือนะครับนั่นก็คือการจับประเด็นของข้อมูลมาทำการวิเคราะห์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจนั่นเองนะครับบุคลากรขององค์กรธุรกิจต่างๆ ควรจะต้อง นำประเด็นที่สำคัญมาคัดกรองข้อมูลมาจัดลำดับข้อมูลมาดูแนวโน้มมาทำการเปรียบเทียบ นะครับมาเทียบเคียง เพื่อให้เกิดนัยยะสำคัญให้เกิดผลประโยชน์เพื่อผู้บริหารนำไป ประกอบกับประสบการณ์ในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นออกผลิตภัณฑ์ใหม่ วางยุทธศาสตร์ในการทำงานปรับองค์กร หรือแม้แต่เพิ่มยอดขายทำโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับสิ่งที่สำคัญกว่าเครื่องมือนั่นก็คือประเด็นที่เรา ต้องจับมาจากข้อมูลจำนวนมากนั่นเองนะครับ หลักสูตรที่ เราควรจะพัฒนาบุคลากรนั่นก็คือหลักสูตรที่เรียกว่า Data Analytics นะครับเราจะเน้นไปที่การจับข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับเรามีกรณีศึกษาต่างๆนะครับที่ทำให้ ผู้ที่เข้าอบรมเนี่ยนะฮะสามารถที่จะเลือกหยิบประเด็นต่างๆอย่างเฉียบคมเข้ามาเราเห็นหลายๆองค์กรนะครับว่าทำไมถึงได้ออกผลิตภัณฑ์ในลักษณะนั้นหรือว่า ปรับองค์กรในลักษณะหนึ่งหรือว่า วางแผนธุรกิจในลักษณะหนึ่ง เบื้องหลังมาจากการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพทั้งนั้นแหละครับ ท้ายสุดนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ในปัจจุบันนี้นอกเหนือจากประสบการณ์อันยาวนานของผู้บริหารแล้ว Data Analytics เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับองค์กรธุรกิจเลยครับ ก็พบกันในโอกาสถัดไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ